สวัสดีค่ะ ลืม วันนี้จะมาซื้อของเข้าบ้าน ที่โลตัสแถวบ้าน ก็คือว่าเดี๋ยวจะรีบซื้อแล้วก็รีบกลับให้เร็วที่สุด บรรยากาศมันก็จะเหงาๆนิดนึง ร้านค้าปิดกันหมดเลย ยังไงเดี๋ยว เจอกันนะคะ ความที่โลตัสนี้อยู่ใกล้บ้าน เราก็รีบมาแต่เช้า ก่อนที่คนจะเยอะ รีบซื้อแล้วก็รีบกลับ ก็ เท่าที่ดูก็ของก็เต็มดีนะคะ ซื้อสองแถมหนึ่ง เห็นแล้วเราก็ต้องซื้อ เพราะว่า ชอบกินมากเลย มีความกินขนมกรุบกรอบ เขาจะไม่ด่าเราเนาะ ที่เราถ่ายแบบเนี้ย <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ได้แค่นี้ ดูอุปกรณ์เสริมสวยก่อน ซื้ออะไรดีเนาะ ลิปสติกก็ทาไม่ได้เพราะใส่แมส แก้มก็ปัดไม่ได้ ก็ได้แค่ทาตานี่แหละค่ะ <laughs> เล็งอยู่สองสามอย่าง อ้าได้แล้ว นี่นี่นี่ให้ดูอีกทีชัดๆ แล้วก็อันนี้ คมกริบคมกริบ ปิ๊งปิ๊ง ว่าจะซื้อแปรงสีฟัน อันเนี้ย แต่มองมองไม่เห็นผลแปรง แล้วถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ใช่แบบที่อยาก ใช้ แล้วมันจะยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ จะเสี่ยงดูไหมเนี่ย เอาดีไหมอ่ะ มันจะตำเหงือกไหมล่ะ <laughs> โอ้คิดยาก คิดเยอะปวดหัว กลับบ้านค่ะ ได้มาประมาณนี้เท่าที่เห็น ซื้อปกติไม่ได้ ซื้อเยอะเกินความจำเป็นที่ต้องใช้ในแต่ละเดือน ก็ประมาณนี้ค่ะ ไข่หนึ่งแผง มาม่า เอาไปกินที่ทำงานห่อหนึ่ง เหนื่อย แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่